สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ MGRG Gaming Review นะครับ MGRE Matchbox Review นะครับ วันนี้เล่นเกม Team Fortress นะครับ Team Fortress 2นั่นแหละภาคไหนก็ว่าไป Team Fortress 2อ๋อมันวาร์ปไม่ได้อะ วาร์ปดิวะ ไม่วาร์ปอีก ไป นั่นแหละไม่วาร์ปก็ได้ไม่วาร์ปก็ได้ อย่างเร็วก็ได้ ไม่ง้อไม่ง้อไม่ง้อ ตายอีกแล้ว ใคร ตายไปเลยตายไปเลยตายไปเลยเฮ้ย ตายไปเลยเว้ย เร็วโอ้ยโหลดนานเว้ย spawn เนี่ย ไอ้อ้วนนี่ก็โหลดลูกโอ้ยใจเย็น เอ้ย ไม่เท่จริงเลยนะเนี่ยไปเถอะต่อ โอเคอุ่นใจหน่อยมี sentry อยู่ตัวหนึ่ง มันจะมาล่าหัวคนเล่นดีกว่า โอ้หัวฮะ headshot มี Pyro ตัว
ว่าวันเสาร์
หนึ่งตัวหนึ่งตัวไปกิน ยิงมั่งอีวะ
ไหวไหม
โอ้
ไปถึง
ไม่เพิ่มเลยที่กูมึงก็จะสร้างหา
เช็คตอนคิวตอนเบอร์
อะไร เมื่อไหร่จะยิงโดน เอ้ยไอ้อ้วน
ก็ลง
มี sentry กันไว้ทำอะไรวะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย คือ เยี่ยมเพื่อน เอ้ยยิงไม่โดนอีกแล้วเอ้ย วันนี้ตาผ้าปะเนี่ย โดนแล้วโดนแล้วโดน medic มันมี medic ด้วยฝั่งมัน เอ้ย scout ตัววิ่งเร็ว
แล้วก็ขับมาแล้วก็
มึงโผล่มามึงโผล่มา
ใช่ ไปทำรีบไปแล้วไปดู
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ไปวัดกู้
วิ่งหลบกระสุน เฮ้ย มาเลยมาเลย มาเลย ไปไหน
มันหยอดให้น้ำมันเต็ม
ไม่ต้องกลับบ้าน
จับ เอียงมา
ฮิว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  ฮิวดิฮิวดิฮิวดิ ฮิวมาแล้วเหรออะไรวะ ผ่าหลังมันผ่าหลังมัน ไม่โดนเลยเว้ยเฮ้ย ชาร์จพลังเหรอจ๊ะ ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วเว้ยยิงแม่งให้ตายห่าไปเลยโอ้ medic แม่งตายท่าสวยมาก ก็มันต้องสาดยิงก็ต้องสาดกระสุนมาเลยเอ้ย การสาดกระสุนเข้าไปสาดกระสุนเข้าไปสาดไป นี่ warp warp ดิ warp ไป warp ไป แวง
เอายิงออกเลยอะ
เคลียร์ เออ ใครเละ ตูด โอ้ย มา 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 เดี๋ยวก็จะปิดคลิปแล้วนะครับ มาโผล่หัวมาโผล่หัวมา โผล่มาโผล่มา ถอย
5 นาที
มึง โผล่หัววะโผล่หัววะโผล่ดิเอ้ยไปไหน ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ย
จับเวลาแล้ว
สาดกระสุนเข้าไป ตัว sniper แล้วยิงหัวมันฮ่าฮ่าฮ่า เอลืมยิงหัวมัน ขอนัดสวยๆท้ายคลิปสักหน่อยได้ไหม ขอสักนัดหนึ่งเถอะ
เออไม่รับ
ยิงหยอดมา
ติดให้
สวยๆนัดนึงอะ โอ้ย
ของเก่ง
ขอแก้มือฮะ เร็วดีเร็วดีเร็วดี โอ้จบเกมก่อนนะครับเหลือแค่นี้นะครับสวัสดีครับ